โอ้ยหาแต่แนวทำเด้อ เขาเพิ่งซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปซ่อม
อะไรอ่ะ
ช่างงานเยอะ รถเต็มเลยนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็ พาเสี่ยท๊อปมาเอาเจ้าก้านกล้วยกลับบ้านกลับสารคามละ มาอยู่นี่นานแล้วคิดถึงบ้านเรากลับบ้านละ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาหัวเก่าอะไรอยู่ข้างบน
ยังไม่จอง
เดี๋ยว
ยังไม่จอง
เดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนบ้านเขา
เขาใจร้อนแล้ว
พี่อยากดูว่าเกียร์ว่างไหมพี่
เธอ อันนี้ทำไมมันพับลงอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นแต่เก่าแล้ว
ต้องเอาไปทำสีอะไรอีกไหมนี่
ไม่ไม่ว่าจะทำนี่แหละแล้วก็ล้างเอา
ดูก่อนว่ามันจะอยู่หรือจะไปตอนนี้
<laughs> มันจะอยู่กับเราไหมใช่ไหม
อยู่หรือจะไป
น่าจะกันชนนะถ้าถ้าเป็น
ทำเยอะ
เนี่ยนั่นแหละกันชน
เออกันชม
สนิมขึ้น
เป็นเลทเลยเด้อ
<laughs>
ติดบ้าง ฮะ ไม่ติด นั่นไงข้างล่างข้างล่างเออ
หาถึงตื่นได้เหรอทั้งใจอ่ะ
ไม่ติด แน่น่าจะใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอยู่ไม่ใช่บนเดียว
อยู่เดอยู่นั่นเอง
ไหนไปเรียกมาที่เลย
อันนี้ขับได้อะไรได้
ได้ได้ได้
เรียบร้อยแล้ว
เบียร์ซื้อมาให้
เรียบร้อยแล้ว
สายไฟข้างหลัง
น้องจะกลับสารคามแล้ว มาอยู่นี่ตั้ง
เป็นยังทันไปอ่ะ
เดือนนะ <laughs> ไม่ถึงเดือนหรอก
สายไฟโหดจริงๆ
เสี่ยท็อป
เอาจริง
กดดีองดีเอลอยู่ข้างบนหมดเลยอ่ะ
เขาให้กดข้างบนใช่ไหม
อืม
เขาเขียนเอาไว้ไหม
นี่ไงข้างบน
มันจะติดยังไงน่ะ ขนาดผมเป็นเจ้าของรถผมยังไม่รู้เลยว่ารถผมจะติดเครื่องยังไง เขาไปใส่ระบบป๊อกแป๊กอะไรตรงไหน เสียเบียร์ มันไป สตาร์ทจังไหนเจ้าว่างยายังไงเนี่ย เจ้าว่างยายังไง
อะไร
โอ้ถอดแบตเอามาใส่
<laughs>
พอแต่สตาร์ทไม่ติดเลยพอถอดแบตไป
นึกว่ามีสูตรยังอีกถอดหมอแบตใส่ไปไหม
โอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดี นี่นี่ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี
เอฟ ซี
เอฟ ซี
เดี๋ยวผมโทรหาช่างไฟ
ถ้าถอดหมวกจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้
ไม่กี่
อืม
สตาร์ทไม่ติดนะคะต้นถอดแบตออก
นี่นะอันนี้นั่นสินะเจ้าว่า
เจ้าของสตาร์ทตั้งนาน
ก็ว่ามันไฟนี่มันไอ้นั่นมัน
เดี๋ยว ไม่
ยังหมดแล้ว
ก็คือความสิมาเร็วปานนี้
ไว้คิดว่าเดี๋ยวว่าอีกโดนเนาะ
เอาบอกว่าเสียงเดียวกับมาหรอก
ว่าเดี๋ยวไปลองกันเนาะ
อยากเห็นโพสต์ว่าบ่มีเงินใส่ก็ได้เปล่ามาก
เอาท่านนี่ลองบ่ เออเออละ เดี๋ยว
หอนเงินอยากจ่ายเงินเลยวันนี้
เพราะว่าผู้สาวผู้สาวอีกักแหมเพิ่นบอกว่าอยากได้เงินใส่ซั่นเนาะ
เดี๋ยว ลูกน้อง เปลี่ยนแบตเตอรี่
อ๋อกี่กากอยากได้
ตัวใดตัวใด
เออ
เงินใส่อุ้ยตายแล้วโอ้ยเกาหัวเลยวันนี้
อะ ตัวใดกับที่ว่าสามพัน อะตัวใดกับที่ว่าสามพัน
มื้อนั้นเห็นเชียร์สีชมพูอยู่เพิ่นว่าพี่จะมาหาหนูวันไหน
เออพี่จะมาหาหนูวันไหน
อืม
เพิ่นเลยทักหาว่ารถเสร็จแล้วเด้อก็เลยเปล่ามา
ตัวนี้เห็นบ่ ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย เนี่ยสามพัน
มันมีจุดไอ้บอกมันนำอยู่แต่เปิดใส่
ค่าเทอมกิ๊กเบิดแล้วอะเนาะ
<laughs> คัตเตอร์มัน
เพราะว่ามีตัวนี้ปุ๊บมันก็จะใส่ได้เลย เอาลองมาดิเป็นสตาร์ท
แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเนาะ <laughs>
ให้เสียเบียร์ไปสตาร์ทดู มีเกียร์ว่างป่ะล่ะ
ทับหัวเจ้าของ
คือบ่ติด
ของน้ำปลาเรา
คือบ่ติด
เอ้ย
เฮ้ยติดอยู่
อืม
เจ้าเฮ็ดอันนั้นให้ข่อยไหมนี่
ยัง
อันปั๊มปึ้ม
ฮะ อ๋อเอ็ดมาได้
เอาเดา
ฮะ
ใส่เงินจะลงติดอยู่
เอ็ดมาได้เฮ็ด
ได้อยู่
เออวาดมาอยู่เนาะ
เฮ็ดอันนี้ไหม
ฮะ
เฮ็ดอันนี้
โอ้ยมันต้องใช้เวลา
ว่าเฮ็ดยังไงเอารถไปแล้วคนที่บ่ตามไปเฮ็ดให้คือเก่า
ไป เออสิไปแค่ตลาดอีก
นี่นี่นี่ยัง
นะ
แสนเงินอยู่
มือนั้นไปไป
เศร้ามึงแล้วเศร้ามึงแล้ว
เด็กของข้า
ไปแล้ว
แสน
หาไปหา ที่การรถไฟ
มันว่ามันเหยียบขึ้นโก้อยู่นี่เจ้าไปเห็นแล้ว
โอ้ยนายเดียวเอง
มันเหยียบขึ้นโก้บอกรักเลย เอาไปลองไหม ก็ได้ลองอย่างเนาะ
ต้องลองหรอก
เอาถุงลมเป็นยังไงวะเดี๋ยวหัวมันใส่ได้
เออเดี๋ยวจะมึง
เออ
เดี๋ยวจะต้องการอ่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มขึ้นแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้มันนั่นเด็กเกิดมันเนาะ
ยังยังขึ้นแล้วน้อยๆ
โอ้ลงรอรอลงมันไหน
ข้างหลัง
เขาต้องเปิดประตูลมมันจะเข้าเร็ว
ลมกำลังดีเลยนี่เห็นไหมกำลังลมแรงเลย
โอ้ลมจากข้างนอกลมมาเออ เขาเรียกว่าลมรถมันเป็นลมอากาศ
แล้ว
แล้วก็จะไปเปิดที่นี่
ออกมา
คนจะ คนจะไปมีความสุขในห้องน้ำก็ไปขัดจังหวะ
แอม ขี้บ่
มีสระว่ายน้ำด้วย
ไหน
นี่
เออ
พอดีเลยนี่
ลงเลยไหม
อ่างอาบน้ำอ่ะอ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำเนาะ
นอนใช่
ยกขาแล้วก็แบบ <laughs> หงาย
แม น
อาบน้ำท่ามท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาดูสิ วิวดีมากเลย สระอันนี้อ่างเอาไว้แช่น้ำดูบรรยากาศ
ทำไมขี้ล้างตูดยัง
ฮะ
ต้องออกมาตักน้ำข้างนอก
ไม่นอนอยู่นี่นะแล้วก็เอาเหล้ามากินจิบไวน์แล้วก็ดู
เออแล้วโหดูบรรยากาศดิ
รถคันนี้ลงมาอันตรายมากเลย
ทำไม
มันไม่มีที่จับตรงนี้มันจับตรงข้างล่าง
โอ้
ลงครั้งหนึ่งเกือบปากแตกอะ
ไอ้นี่ต้องทำสีใหม่ด้วยป่ะนี่
มันสูงไง
ไม่รู้ก่อนให้เขาไปดูรถอยู่บ้านก่อน
อ๋อ ขายนะครับคันนี้
แปดแสนห้าค่ะ
แปดแสนห้าครับตัว
ถ้าไม่ได้แปดแสนห้าไม่เอา
ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้แปดแสนห้าไม่ได้นะครับไม่ขาย
ฟ้าน้ำบ้านเราก็ใส่ อาบน้ำยัง
แล้ว
อาบน้ำ
นู่นนู่น
นี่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 
นี่นี่ยังอาบน้ำไม่สุด
บอกว่าน้ำเท่าไหร่ดี
พูดได้อาบด้วยเนี่ยพูดนะ
ไม่บอกนอนแช่แล้วก็แบบ
ไม่
นี่อันนี้ที่วางขวด
เป็น ไม่แบบว่าอาบแบบเปิดประทุนเลยอ่ะ
เอาจ๋า
เออ โอ้ยลมดีมากเลย
อะไรครับบ้าง
อันนี้รีวิวห้องน้ำหน่อยค่ะ
รีวิวห้องน้ำใช่ไหม
เจ๋งมากเลยอ่ะ
สีเขียวก้านกล้วย
ถ้าขายได้ ตอนต่อไปใช่ไหมเจ๊เอ็มถ้าขายได้
ขายได้
ตอนต่อไปก็น่าจะมีคันใหม่ค่ะ
ไหน
ต้องมีคันใหม่ต้องขายได้แล้วเนาะ
จะเหมือนกว่านี้หรือว่ายังไง
คันใหม่
เราต้อง เราเราต้องติดตาม
ทำทำเจ้าไร้เงาก่อนเจ้าไร้เงายังไม่เสร็จ
อ๋อไล่เงาก่อนโอเคครับ
เจ้าไร้เงาแต่น่าจะซื้อคันมาใหม่เลยคันคันใหม่แล้วก็ทำเจ้าเจ้าไร้เงาต่อ
แล้วเราต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นคันไหนรุ่นไหนต้องต้องติดตามชมตอนต่อไป
ตามต่อไปค่ะ
เงาะเงาะ
แต่วันนี้น้องจะ
เจอกันแน่นอน
เงาะเงาะเงาะ
กลับบ้านแล้วนะ
จะเอารุ่นไหนรอดูครับรอชมครับ
กลับบ้านนี่ก็จะมีคนมาดูเพราะว่าเขาก็อยากดูแล้วว่ามันเป็นยังไง
อ๋อเอากลับบ้านจะมี
จะกลับได้คอยดูว่าจะอยู่ได้อยู่บ้านได้นานแค่ไหน <laughs> เจ้าของก็แอบห่วงห่วงไว้ห่วงห่วงไว้
เสียดายอ่ะเสียดาย
แอบเสียดาย
คำคูณอยู่กับเราแล้วคำคูณ
ถามหาสาวกับทิ้นไหม ใช่เขาก็ถามหาสาวกับ
เอ
เออเขามาคนสูงสูงพอดี
อ
มาก้นสูงสูง
ไม่ไม่น้องกระถินมีเจ้าของแล้ว
เจ้าต้องไปสู่ก็ไปกินลานเด้
นะ
<laughs>
มันสิหักมีเมียแล้วเขาก็หักอย่างเงี้ย
เจ้าต้องไปสู่ก็ไปกินลานก่อน
ว่าจะโกนแนวยุ่งสิแหละ
แล้วก็
คนสิหักเมียมีลูกเขาก็หัก
ไอ้สิบล้านเรารวยเด้
เอ อ
นะ
ไอ้สิบล้านเรารวยเด้
ไม่ไม่จะสิบกระถินเนี่ยต้องแบบแข่งหลายคนนะ
เขาว่าเด้อ ไอ้จนทนไหนบอกเขาว่าเออ
อาจเจอคนไหนบอก
นั่นแหละแต่ว่าไอ้จนน่ะเขาทนไม่หรอกแต่ว่าไอ้ไงเขาทนได้เขาว่า
ทำเดี๋ยว
โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะเอา น้องกลับบ้านแล้วนะคะ
ตายแล้วตายแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตาม
แอน
สวัสดีค่ะ